บ้านหลังนี้สิพังแล้ว ผู้มีตู้เย็นหนึ่ง ฮ้อน จ้า ควายล้าน เจียงล้านหายาย ใส่นอคนนี่ ใส่นอบ้านหลังนี้บ่อยู่ไหม บ่อยู่ บ้านหลังนี้ อ่ะลูกอ่ะ เออคือคุ้นๆหน้าอยู่นะลูกค้าเฮาเด้นี่ แม่นบ่ แต่ก่อนป้าขายบาร์บีคิวหั่นเด้แม่นบ่ จำได้บ่
จำไม่ได้
โอ้ยจำไม่ได้โอ้ย ตาโรมไหมกี้ อ๋อ ปอดงอะเมื่อเนี่ยเวีย ฮะเพิ่นบ่อยู่จ้ะ อ๋อเพิ่นหายแล้วนะคะ เออ เจอบ้านหลังนั้นอยู่อยู่บ่ยายอยู่ ฮะเดี๋ยวหนูไปเอาขนมให้เพิ่นก่อน ขอบคุณนะยายเด้อเออ โอ้โหเดี๋ยวก่อน พี่ก็มาตัดเครื่องแต่ไหนอะไรนะเวีย ไม่อดนะมื้อไหน ฮะอยู่กับหลานสองคนอ๋อ ไปกันเด้อสันเด้อยาย เขาไปให้ไปหน้าเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวเอาขนมให้ยายบ้านลำพูนก่อน บ้านหลังนี้เพิ่นก็ เจ้าของเพิ่นก็จากไปแล้วนะคะ ก็เลยเหลือแต่เฮือนนะคะ ยายอ่ะ ขนม
เอามาจากไหนคะ
ซื้อมาค่ะยาย
เพื่อนกเก็บเพื่อ
อ๋อ จะให้กินค่ะยาย <laughs> บ่มีหยังเพื่อหยังค่ะ
อย่าว่าเพื่อนั่นนี่นะ
นะ หืมเพื่อนเหรอ
เอ้าทุกไปเพื่อ วันเกิดหรือวันอะไร
เพื่อนหนู แจกไปตลอดค่ะหนูก็เฮ็ดงานไปนำ
ฮะ เออ
ค่ะ เนาะ ไม่อดเนาะมื้อไหนพี่ก็โทษทีละ
มันละเหรอ
อ๋อยายอยู่ผู้เดียว
เออเอาตั้งเจ้าคือ
อ๋ออยู่น้ำลาน เหมาะลานไหมเด้
เจ้าเรียน
อ๋อลานไปโรงเรียนอันนี้เฮือนยายนี่
เออ
เฮือนเก้าบ่เฮือนพ่อเฮือนแม่บ่
เออ
อ๋อพี่ก็เนี่ยโบละยาย
เออก่อนจะ อ้าวแม่ เธอบอกลงอัน
ฮะ ฮะ
แซงกันอะไรเดี๋ยวนะคะ
แซงเหรอฮะ
แซงสจสจ
บ่ได้บ่ได้หนูบ่ได้หนูบ่ได้ลงสจได้ <laughs> เออบ่จ้า
สอนดูนะคะเออ ฮะ เอาลูกไปสมัครตาอะไรนะเด้อค่ะอืมอืม
ไปบัญเสียงอ่ะ
เอาลูกไป
บ่ได้ไปหาเสียง
ไปมาได้เลย
บ่เฮือนยายบ่ก็ได้เนาะ
อืม
เฮือนโบราณโบราณเฮือนพ่อแม่เฮาเนาะยายเนาะ
อืมเงินเนี่ยโบตั้งหนา
เออ เออ อันนี้
อืม
เขาเอิ้นตามหยังยาย
สิ้นยื่นจะกัดละไกอืม
ตี นสิ้นตีนสิ้นคือยืนจะกัด
อืม
ตีนสิ้นภาษาสู้เนาะ
อืม
บ่ไหนกะเอาบุญลือเนาะ
มันก็ได้ยื่น
เออเฮ็ดจังซี่ละยายเอาไว้เนาะ
อืมอันนี้ไปละยื่นนะคะอืมอืม
เออบ่ได้มีประ มาเลี้ยงเฮ็ดก็ได้มีประยายเอ้ย ปลูกผักกิน
เพื่อไปเอาไปมากับแม่ดงแม่กับ แม่เราบ่ต้องบ่
ฮีออด ฮีออดตรงอย่าฮีกินนะ
ฮะ
จ้ะ
ไปกะนะปังก็
แม่นค่ะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่คือกันหนูก็ได้
ฮะ
แม่น นี่เพิ่นก็
มันตรงจะไหน
เพิ่นก็ปลูกผักสวนครัวไว้เนาะ ก็ อันนี้ โอ้ยแทรกนั่นน่ะกันไหนนะ อันนี้หนูอยากได้อันนี้ไหม ปิเอาก่อนอยู่เฮือนบ่มีปลูกก็บ่ขึ้น เอาพวงนึงก็โอเคละ
มั่นใจ
หึ เนี่ยบุญอยู่เด้ ได้แล้ว ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนี่ จุ่มน้ำได้บ่
ปุ๊บนะ
จุ่มน้ำก่อนเนาะ เงียบเนาะพี่ไทยเนาะยายเนาะ
นี่ก็มีกู
เพิ่นไปใส่เบิด
หลักสูตรหลักไฟได้นะเนี่ย
อ๋อ
เออโรงเรียนแกโรงเรียน
เด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะ
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ้านเฮา บอกไอ้เด้อยายเด้ออยู่ดีไม่แห้งได้
ก็
ได้ของเพิ่นมาค่ะ สารเนรูเรน ไปก่อน
ทุ่งมาด่านะ
ฮะ
ทุ่งวัดไป
เออเนาะปลูกผักสวนครัวไว้กิน หมู่บ้านของเราพี่น้อง มื้อหน้าจังแวะมาเล่นน้ำเด้อยาย แต่ละบ้านเพิ่นก็ปลูกผักสวนครัวไว้นะคะ พ่อได้อยู่พ่อได้กินเนาะ ยายเปาะไว้เด้ออยู่ดีไม่แห้งได้ จ้า ที่บุญรู้เล่นนะเท่ากันดอก ขอเพิ่น <laughs> ได้รู้เล่น เจอละบ่พวกนี้ละบุญเจอละบ่ ยายบ้านหลังนี้เพิ่นกับมาอยู่ฮะ เนี่ย นี่นะคะ เอาไปให้บ้านหลังนี้ตา สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ของบ้านอยู่
<laughs> ขออนุญาตหน่อยเด้อค่ะ
อ๋อ
ปอตาไปอยู่ผู้เดียวบ่
เออไม่ได้ตา
โอ้ขนมใครจะตานี่
เออ
<laughs> นิว
เอาไปดู
โอ้ไว้ให้เพิ่นนำ โอ้นี่เด้อไว้ให้ตาเนาะแบ่งกันเด้อตานี่เอาเจ้า
เออ โอ้ขอบคุณหลายๆถ้ามันหยังนี่น้ำหยัง
ค่ะ น้ำยังหือมิโดเร่บ่ยังมิโดริ
โอ
หนูก็บ่จักคือกัน
้ เออ
ซื้อมากินเลยค่ะตา
กินมาเลย
กินเลยคุณตาอยู่ผู้เดียวฮะ
เออเงินหลังนี่แหละ
เออ บ่แต่ก่อนบ่มีนะหนูผ่านมาบ่แม่นบ่
อยู่กรุงเทพพูน
อยู่นี่ตลอดฮะฮะ
อยู่กรุงเทพพูน
ฮะ
ฟัง
ดูลูกกับพูน
อ๋ออยู่กับลูกเพิ่นฮะ
อืม
ต่อ
ลูกสาวเพิ่นก็ใหญ่แล้วได้ลูกเพิ่น
อ๋อ
แล้ว
ตอนนี้ลูกสาวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานบ่
เออ
เฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่อยู่กรุงเทพ
ฮะอยู่กรุงเทพ
อืม ฮะ
ฮะ
บ่ใกล้กรุงเทพ
น่ะ
ไกลกรุงเทพโต
พูนนั่นคือจังหวัดชุมพรพูน
โอ้ชุมพรชุมพรหลังสวน
ฮะเจอ
นั่นคือจังหวัดชุมพร
ฮะ
หลังสวนชุมพรพุ่น
ฮะหลังสวนสมพรเพิ่น
เออ
เออขออยู่พุ่น
อยู่เขตหลังสวนพุ่น
เอ้า ชื่อผู้ใดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินนี่
ลูกคนนี้
อ๋ออีก
ญาติทางนี้ส่ง
อ๋อญาติเพิ่นแถวนี้เนาะ
มันบ่แม่นแถวนี้ดอกเพื่อนเราที่อยู่ญาติพี่น้องเราอยู่โคกพุ่น
อ๋อเพิ่นมาส่งกับข้าวกับน้ำเพิ่น
เราเมื่อ เออ
อยู่นี่ทางออกบ้านหอยนี่นะ
เออเราก็เมื่อให้
อ๋อเพิ่นมาส่งซุมื้อเหรอ
ช่วง
สมมุติ
เออยังดีเนาะ
บางทีเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
อ๋อสาธุนำ
เราก็ไม่ได้อดหยังดอก
แน่เพิ่นก็คักอยู่แล้วซั่น
พอได้ กินอยู่
เออพอได้อยู่ได้กินเนาะ
เขาบ่แต่ตอนเย็นก็เข้ามาว่างไง ก็บ่มีผู้ใดอุ่นให้แล้ว กินข้าวเก่าให้แล้ว
เออเขาก็เวียกงานเขาเนาะ แกะเป็นตื้อตาแกะเป็นอยู่นะ
เป็นน่ะมันก็แกะอ่อน
เป็นนะ อ่ะแกะให้เพิ่นนะซั่น
เอามาตอนนี้มาสิแล้วก็ตั้งมันมาก่อน นะหมดเจ็ดอ่อน
นี่ เป็นใดคันใดไหม
ไปเด้อ เอาถ่ายเอารถนี่แหละ
เออบ้านเฮาเนี่ยแหละ เฮ็ดกันเนี่ยโบล่ะ
โอ้เนี่ยโบ
เนี่ยผม
จ้าก่อนพญายลวดเฮ็ดไม่ดังตุ้ย
โอ้ดังพญายดังแล้วพญายหลอดโอ้มา
ฮะ
ชื่อผมบางหัน
โอ้แต่ฮู้จักพญายหลอดฮู้จัก
อ่า อ๋อก็พี่
โอ้เจ้าเป็นลูกเพิ่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ลูกสาวเพิ่น
บางหัน ชื่อว่า
เขาบ่ฮู้จักดอกว่าลูก
แน่ เฮือนตาเพิ่นสะอาดสะอาดเด้อค่ะนี่
เออ
ฮะ
การ
บ่ให้ดินเขา
ชื่อว่าบุกการพลอยเร็ว
ฮะ
การพลอยเร็ว
พลอยแวว
เออ
บ่เนาะพอแววบ่แม่นเพิ่นปะแล้วบ่ พอแวว
เนี่ย มาตายแล้วนี่ไอ้น้องก็จอดนี่ชิมมูคอยนี่
อ๋อ อืม
คอยเร็วตาตานั่น
เออ
น้ำบุดน้ำมัน
เจ้าเฮ็ดความสะอาดเองนี่เนาะ แม่สะอาดเด้อเฮือนตาเพิ่นเด้อ
เออ
เจ้าขึ้นได้เด้อนี่ สุดยอดเลยนี่
อืมเพิ่นขึ้นได้เลย
เราแข็งแรงเด้อค่ะ
ขึ้นบันไดก็นี่แหละ
อืม
เขาเฮ็ดก็ไม่ให้ ฮักแล้วตัวนี้
ฮะอ๋อนี่เด้ เพราะว่าหนูผ่านมาสุดก่อนเห็นคันไดเพิ่นเก่าอยู่นะคะ
อืม
นี่มันก็ได้คันไดไหม้แล้ว
อืม
เนี่ยอยู่ดีไม่แห้งนะเพิ่นเนาะ
เออดีๆแม่งอยู่
นอนอยู่ผู้เดียวของเทิงเนาะ
เออ
โอ้เฮือนเพิ่นก็ยังดีเด้อนี่ปวกบ่กินเนาะ
ดี เออ
คักขนาดเลย
คักอยู่
พวกกินก็บ่อยู่
ฮะ
เสียดายแต่หน้าฝนเนี่ยมันสิ
พวกบ่กิน
เละเนี่ยมัน
ปวกบ่กินเนาะ แต่หน้าฝนนี่ก็ยากจักหน่อย อันก็คลอดไปตามอายุไข่เนาะกันไหนเนาะ
นี่น่ะ
แสดงว่าแต่ก่อนนะดินอยู่ตรงนี้เด้อนี่
อืม
มัน
เออแล้วคันนี้มันยุบนี่ เนาะ
ยุบ
ดินยุบลง
พื้นเก่าได้เนี่ย
แม่นเฮือนโบราณค่ะ
พื้นโบราณแต่กี้ดินเก่าบ่
ถึงโบราณ
อืม
ได้เสริมหยัง
แม่นแม่น
ยังบ่ทันได้เสริมดินซ้ำ
แม่นเส้นดินก็บ่ได้เสริมเนาะ
อืม นั่น
นี่เด้เสาเพิ่นลอยเลยนี่ นี่นะคะ พวกอะไรเบ็ดแต่น้อยเนาะ
อืม
นอนเล่นอยู่นี่ตอน
มาเล่น
อ๋อค่ะ
เตียงก็มีเจ้า ข้างบนมันก็บ่เธอลงก็ตานั่งตรงนี้นะ
เออบ่ต้องแล้วเอาติดปืนเนี่ยนะ
อืมได้ละ
อืม แบบแล้ว ติดปืนเนี่ยนะ
เออเจอพื้นนั่นล่ะ
ให้ปอเด้อแต่ไหนเด้อ
เออ
ไปก็เด้อค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เออโชคดีโชคดีไป
ค่ะมื้อหน้ามาใหม่
อืมอืมเออเอาโชคดีโชคดี
ค่ะ โชคดีคือกัน อันนี้เพิ่นกระพุแล้วเนาะ บางบ้านเพิ่นก็มีคนอยู่นะคะ บางบ้านเพิ่นก็บ่มีนะคะ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ